ตัวใส่ก็ อะไร ทำไมมันป่าแต้มเหรออะไรอะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
น้ำหมอเอ๊ะ
เมื่อเนาะ
โอ้โห คนเหมือนเอาผมเข้าคนเผาเหรอ จูน่าอีอะไรหนูอี น้ำหมกอี โอ้โห เป็นไงฮะ
มองพลู น้ำมันนั่นแหละ
ว้าว ฮ่า ว้าว โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะวันนี้ผมมี แขกรับเชิญหนึ่งคนเรียกว่าแขกรับเชิญดีกว่าทุกคนนะผมพาน้อง หรือว่าเพื่อนน้องลิ้นดำอ่ะมาที่กระต๊อบคนป่าทุกคนนะพาเขามาเยี่ยมดูมาทุกคนมาดูน้องกันเป็นไงบ้าง ว่า ทำไมอ่ะ
นั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ถามว่าน้องกลัวไหมน้องบอกว่านิดหน่อยครับผมก็ไม่ค่อยมาป่าอย่างนี้ทุกคนนะแล้วก็ ผมอะตั้งใจชวนเด็กลิ้นดำมาแล้วน้องลิ้นดำอะมาแต่ว่าเหมือนน้องอะ <laughs> พ่อแม่น้องไม่ให้มาทุกคนนะจะมีแบบความห่วงแล้วก็ความแบบว่าค่อนข้างจะเป็นห่วงลูกพ่อแม่น้องอะนะก็เลยชวนน้องคนนี้มาน้องที่เป็นเพื่อนน้องลิ้นดำอีกคนหนึ่งที่ผมเจอที่น้ำตกนะ ก็น้องโอเคอยากจะมาพอดีทุกคนก็เลยพามาเลยเพราะว่าอยากจะให้เขาทำความรู้จักกับคนป่า ชนเผ่านี้ทุกคนนะฮะ เกจังเกวก็เขาพูดเขาสามารถสื่อสารเป็นภาษากะเหรี่ยงกับผมได้นะ สมมติทำไมอะเกี่ยงคือหมดเพอแกคนป่ามาแล้วก่อนนะที่หมอเชียงใหม่
ทำไม
โอ้น้ำเมยอ่ะน้ำเมยน้ำเมยนะ
น้ำมันชอบกันเลย
ช่องกะลี น้องชื่อช่องกะลีทุกคนนะน้องชื่อช่องกะลีแปลว่าผมก็ไม่แน่ใจคืออะไรนะช่องกะลีผมก็ไม่สามารถแปลออกทุกคนนะน้องชื่อน้องช่องกะลีพี่ โอเคพี่งั้นใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 เลยให้ทีทุกคนนะ ถ้าพร้อมแล้วพาน้อง ว้าวทำไมว้าวกิ้วพโย โอเคพี่งั้นเดี๋ยวเราไปหาคนป่าว่าเมื่อกี้มันจะเป็นเสียงปืนในพานหรือเปล่าเสียงลั่นมาจากข้างในนู่นทุกคนนะไปหาคนป่าควาลี่ควาลี่ โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับน้องก็ เดินมาถึงหน้าป่าทางเข้าบ้านคนป่าแล้วพี่
โอเคโอเคเลย
โยโย่
โอเคโอเมโย
ทำไมอะ
นั่นแหละ
น้องค่อนข้างจะ
โอเคเลย
ระแวงกลัวนะกลัวผมจะหลอกมันหรือเปล่าภาษาเมยยังโลหน่อยเบี้ย
เนาะอมโลเนาะอยู่มาทอดถอยเนาะมา
ภาษาเมย ภาษาเมยภาษาเมยนี่ ทุกคนอากาศค่อนข้างจะดีทุกคนเพราะว่า มีฝนตกปล่อยๆอยู่ตอนนี้ทุกคนนะ
อยู่มาช่องกะลีอ่ะ
น้องชอบกะลีทุกคนนะ น้องไม่ชอบกะลีนะ
อืม ช่องกะลีเบล
ตอนนี้ก็มาถึง
เลเบ
หน้าบ้านคนป่าทุกคนนะ
อะไรอุล ไม่ยากหรอ
โยโยโย โยแต่ผมไม่เจอใครเลยพี่ ไม่มีใครอยู่เหรอ เงียบจัง
มันนั่นแหละ
โยโยเก๊มาเผลอคนป่าใกล้มาแล้วก็ใกล้
มันเลิกไก
จะเก็บต่างด้วยใช่ไหม
มันเลิกตาย
อืม
มันเสีย
นี่
นี่มันชนะแหละ
อยู่มีอ่ะ
ยังไม่ยาก
สวัสดีครับคนป่ามีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ ผมก็เอาเสื้อของน้องต้นไม้ให้น้องใส่ก่อนนะทุกคนนะ เสื้อต้นไม้อยู่บ้านเรามาให้น้องใส่ก่อนเพราะว่ากลัวยุงกัดนะ สวัสดีครับ เกชดุซาชดุอะ
ดู
น้องถามว่านี่คืออะไรบอกเป็นต้นเป็นพวกผัก
นั่นแหละจะดูได้มา
ท้องเนี่ยไปปี้โยโยโย
คนแหละ
ดอยอะเกชดุ
เมเมเม
ไม่ละ ไม่ละไม่ละ จ่องไอ้จ่องไอ้ เก๊ก็พอต้องถือเก๊ไปสุดแล้ว สวัสดีครับคุณป้า มาเลยว่า แต่ต้นไม้แน่เลยพี่
เออ
แต่ต้นไม้นะใช่เหรอ คุณป้าครับ ไปเช็คที่ผมให้เขาไว้ ไปเช็คนะ อ๋อนู่น
โอ้โหละ
นู่นคนป้าอยู่นู่นทุกคน
คนละ
สวัสดีครับเอ้ย
เออเออ
เฮ้ยกำลังแปรงฟันเลยพี่
โอเคชองโอเค push on move you know
นั่นแหละ
โอเค
คนกำลังแปรงฟันพี่คนนี่ เขาใช้ขันที่ผมบอกดิเขาใช้มาตักน้ำแปรงฟันพี่ เฮ้ยเก่งเกินจำได้แล้วทุกคน
นั่นแหละที่ได้
พ่อย่อพ่อสเมะคนน้องมันจะกลัวนะ
โอ
พ่อสเมะ
เค โอเคอโพ
พ่อเอ๊ะ ทุกคนน้องคิดว่าเป็นเผ่ากินคนทุกคนนะ เมเมเม
เดี๋ยวอยู่ตรงไหนบ้างล่ะ
เมนี่ก็ อังก็เผอเบ้ดิก็เก็เพออังก็เผอนะ
哎呦，给昂那来，
อังเยอะอังชะดูเจ อังมีเจสีละ
昂เลยเอ๊ะ
สวัสดีครับทอดบ้าสวัสดีครับ
哎呦哎呦那昂เลยเอ๊ะ
เนอะไข่เชื่อไหมอ่ะ
เอามือชิ้นนั่นแหละ
ไม่ใช่เยอะเด้ เนอะมาเนอะมานั่นเจ้านะช่องกะลีอู้คนป้า
เออยังไม่ช่องกันเลย
คนป้า นี่
ว้า
ทุกคนนี่คือคนป่าก็เหมือนกันแต่ว่าน้องที่สามารถสื่อสารภาษากะเหรี่ยงได้คือเหมือนคนกะเหรี่ยงอยู่ในป่าทุกคนนะ
พอเดี๋ยวบัด
เป็นไร เออเราเป็นแผลซะแล้วทุกคนไม่ได้เอายามาด้วยทุกคน
เบอร์นั่นแหละอยู่
เออเนี่ยพาต้องเลยเนาะบ้าเชนูเชนี่
มันมือชิ้นนั่นแหละ
ต้อง คนป้าแปรงฟันเหรอ
เอาไข่ที่เอ๊ะเอาไข่ที่เอ๊ะ
ไข่เสียเอาไข่เกือบเมื่อก่อนเกือบเสีย อันนี้อยู่ในป่า แม่อยู่บ้านผม ไปรับมานู่นที่นู่นนู่นบนเขานู่น
ว่า อู้
รับมาจากบนเขานู่น ไม่ใช่นายพรานไม่ใช่นายพราน
โอ้
ไม่ใช่นายพรานคนป่า
เออ
เสาทำไมเสามันล้มง่ายแท้ทุกคน
ชนะแหละ
หลุมตื้นเลยดิ
มันไม่ชนะแหละ
หลุมตื้นนะ
มาตายเอ๊ะยังมาตาย
เพื่อมาเพื่อเจ้าอยู่ที่อะ
พี่โจซีเอ
มาอะไร
นี่ไอ
อ๋อมาเพื่อเจ้าอยู่
เออนึกเพลงว่า เอ้พี่พูดอ่ะ
มันเขาจะตอนแรกเหมือนตกใจพี่นะเหมือนเขาตกใจที่เจอคนป่านะน้องคนเนี้ย เขาคิดว่าเป็นเผ่ากินคนทุกคนเพราะว่าเขาบอกเคยเจอเผ่ากินคนในป่า แล้วมันวิ่งไล่เขาจะกินเนื้อเขาเขาเลยหนีออกมาจากป่านะ ได้ไหมคนป่า
อนุเกเทยเคย เปิดนะ
เออเธอใกล้ซื้อละหนุ่มใกล้สา
ใจซีเอนะ เคยนะบรรลุบรรลั
เออได้ละคนป่า สุดยอด
อู้บัด เอาวงอ่ะเอาวงอ่ะ คือเอ๊ะ เกณฑ์นั่นแหละอยู่นะ
จะเถ่าเมย์สิเอ๋
เอาจะทำไหม
อ๋ออย่าสนังสันจะเถ่าเมย์สิเอ๋หนูพูดนะเออ เมย์ว่า
มีเอ
เออ
คนแรกคนแรก
ว่า พี่ยู เขาพาคนมาดู ผักที่เขาปลูกนะ
เนี่ยคนละเนี่ย นู่น นี่ พี่เอ ยังไงยังไง ยังไง
อะไรเขาบอกอะไร คุณป้าบอกอะไรคุณป้า
ยัง ยังซีเอ
คุณป้าอะไรอ่ะ อ๋อผับร้านสัตว์เหรอ
คนแรกคนแรก โอ้
เขาบอกอะไรโอ้โหลอะไรเขาอะ
โลแล้วก็ ลี อังคือชา
น้ำมันรู้ บ่ของนั่นนั่นดีกันอ่ะ บ่ของใส่ขึ้นอีกอะ
ลีคนละลีคนละ อยู่ได้
พานั่งผมพาเขามาทำความรู้จักนะ อะไรคุณป้า อ๋อ
อายุ
อโลเยมอเอออโลเยมอเออ
มีเอน่ต้องคือ
อโลเยมอเออ
โอเคอายุเกเท่ามี
อย่ามาอยู่แล้วนะแถวเมซี่เพราะเนี่ยโอกาสเนี่ยแถวเมได้
อายุ
แถวซีเกซีเชื้อแถวนั้นผูนะเออ
โอ้ ดูมีเนสกงเอ จะจงมาไอ้นั่นนะจะจงเอ๊ะ ไอเอ
เขาบอกว่าใช้พวกดินทาตัวนะทุกคนนะก็ป้องกันพวกยุงไม่ให้ได้กลิ่นเขาหรือว่าได้กลิ่นได้เจาะเลือดเขา
ชกงก็
เป็นไงคนป่าฮู้ คนป่าเคยเห็นคนนี้เปล่าเคยเห็นเปล่า ไม่เคยเห็น
เออได้ได้
เดี๋ยวเราช่วยไปเอาว่า
ได้ผู้ช่วย
ทุกคน
เออ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเผ่ากินคนยังหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะในป่าละแวกนี้หรือว่าในป่า
เยอะก็เก
ของป่าแบบว่าที่อยู่ในป่าภูเขาแถบเนี้ย
เยอะ ก็เก เยอะ
ผมไม่แน่ใจอยู่หลงเหลือหรือเปล่าเพราะว่า ผมได้จัดการปิดชีพไปหนึ่งตัวทุกคนนะหนึ่งคน
ลูกผู้บ่เออลูกผู้บ่ โอ้โอ้ โอ้ เนี่ย นมาบ่ โอมานะ อายุ
ฮัลโหลเลย
ลูผู้ อ๋ออาไตอาไต ไตไตมี
อืมทางเข้า
นายชะอาไตชะอา
ทางเข้าที่บ้านที่ถ้ำ คว้านั่นเรียกว่าช่วยคว้าแล้วแกเราเพิ่นนะ
เดี๋ยวรีบช่วย
เราจะไปช่วย
เออ
น้องจ่าเนสูเกเซียนผู้เสือแล้วผีซ่านะ
เดี๋ยวพี่เออเพอมาอ่องลานะ
อ๋อถามว่ากล้าชวนน้องลิ้นดำมานี่ไหมหอไม่กล้าไม่กล้ากลัวพ่อเขาด่าทุกคนนะพ่อเขาดุ ดุไม่ดุไม่รู้ทุกคนวันก่อนไปจะตีผมกับไม้พี่โหดมาก
ไกเอชะกงชะกง
อ๋อเล่นน้ำพาเล่นน้ำ
ไกเอชะกง你非要老就开呢？
ว่าโดยมีเสีย
ดูพี่เออ่ะ บาซู
บอโซ
บาซู บาจูบา
คือไข่มุ้งของเฉิงว่ะว่าแล้วมีก็เผลอไข่มุ้งของเฉิงคือจะ เฉิงไข่บอสู้บอสู้นะ
你เก้ช่องนะ
เหมือนเสื้อมุ้งของเปียงก็มา
อย่าเก้ช่องกันลี
น้องชื่อช่องกะลีทุกคนนะ คนป้าคนป้าอู้อันนี้นี่ ชื่อช่องกะลี
ยังไม่
ช่องกะลี
ยังไม่
อันนี้ใหญ่ใหญ่อันนี้ชื่อใหญ่นี่คนป้านี่
ยังไม่ อยู่พาดูพาดู
ใหญ่ใหญ่ อีกคนหนึ่งเล็กอีกคนหนึ่งเล็ก แล้วก็ต้นไม้
ไปคุย
อันนี้ช่องกะลีแปลว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะช่องกะลีพี่ ช่องกะลี
ยังไม่ยังไม่
คนป้าชื่ออะไรคนป้าชื่ออะไร อะไรนะ
โค
โชกา
เมเอ
ชูกา ชูบา ชูบา อ๋อชื่อชูบา ชูบาแปลว่าอะไรอ่ะชูบา ภูเขา ภูอ๋อผู้เก่งกล้าเหรอ นักรบ นักรบผู้เก่งกล้าชูบาชูบา แล้วลูกอ่ะลูกชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
บาลี
บาลี
บาลีบาลี
บาวี บาวีเหรอนักร้องเหรอ
บาลี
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 อะพืออะ
บาลี บาลูบาลูอ๋อบาลู
พือ
บาลู
อะเป๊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 ะอะเป๊ะ
บาลูบา
อโยพอเก ชูบาลูกชื่อบาลู
อะลีโคแหละ
บาลูทุกคนเลยชื่อบาลูทุกคนบาลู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  ข้าวคนป้า
ยกพือ
ต่อ
ยกพือ
ชู
ต้องพือ
อันนี้ต้องเรียกเขาว่าไงคนป่าเรียกว่า ชาบูเฮ้ยไม่ใช่ชาบู
ชูบะ
ชูบะชูบะ
ยังไม่
ชูบะช่องกอลิชูบะช่องกอลิ
ช่องก่อน ช่องกลิ
จองตรงนี้
ช่องกลิ
ชูบะช่องกอลิชูบะช่องกอลิ
น้ำไม่ ชูบะ
ชูบะวะชูบะ
เย
จองตรงนี้
ชูบะเช่าอย่างนี้
ยังไม่ช่องกลิน้ำไม่ชูบะ
ชูบะ
นะ
ช่องกอลิช่องกอลิ
ใหญ่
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 พาดูอะไม่พาดู
ดู
ดู
มาทุกคนเดี๋ยวเราสามคนขอนั่งคุยกันที่กระต๊อบเลยทุกคนนะผมตั้งมุมสวยให้พี่ดูนะระหว่างที่เรานั่งคุยกันแล้วก็บรรยากาศดีๆระหว่างฝนตกปรอยๆตอนนี้ทุกคนดูดิ อากาศดีมาก มานั่งคุยกันดีกว่าทุกคนฮู้
เนื้อไก่นะพาดูเหรอเนื้อไก่นะพี่เหรอ
เดี๋ยวไม่เสียเดี๋ยวไม่เสียไม่เสียนะ
ไม่ใช่
ไม่สบายอ่ะ
เดี๋ยวสามไหม
ยังไงปี
เดี๋ยวสามไหม เดี๋ยวไก่พี่
ช่วยมาท่าลอง
เดี๋ยวไก่พี่คุณผู้ช่วยเกตายนะพี่
ทุกคน นี่ สบายมากทุกคนคุณป้านอน
บ้าสู้นะ
ไม่
ไม่
ไม่มาด้วย
เดี๋ยวคู่ขามา คู่ขา
มันไข่บ่อยบ่ไข่ตัวใส่ก็ อะไร ทำไมคุณป้าแต้มเหรออะไรอะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
หมอเอ๊ะ
เมื่อเนาะ
โอ้โหคนเหมือนเอาผมเข้าคนเผาอ่ะ จูน่าอีอะไรอี น้ำหมกอี โอ้โห ชูบะชูบะชูบะ
น้ำมือนั่นแหละ
ตอนนี้กำลังกับรับเราเข้าสมาชิกในกลุ่มนะ พี่ดูอยู่หน้าผม เป็นไงฮะ โอ้ช็อกโกแลตโคตรเท่เลย ช็อกโกแลต
นั่นแหละ
โอ้ โอ้ ดีมากดีมาก ไปไหน
อาลี
นี่ทำไม
อาลี อังคือเชื่อ
ไม่เหรอ
มาพี่เยอะอ่ะเดินเนอะ
โลกเรื่องเธอ เรียนช่วยดูไก่เขา
เอาเมื่อฉันนั่นแหละอังคืออยู่ไก่
เจ๊เจ๊อยู่ไม้อะ
มาหรอ
ไม้เหรอเจ๊ช่วยสุดดีกว่า
เออ อยู่ตู้นะโอ้ โอ้ ละไกลูโอ้ดเพอเพอลีพี่
พอแค่พี่เอ๋ อ๋อ
อาเกยะอาเกย
ไอ้ที่ช่างจะสูบไม้อะ
สุมาแล้ว
ที่ช่างจะแก้ต้นไม้ที่ช่างอะ
ต้นไม้เอ้ใส่เคย
เออ
ต้
ฮะ
นไม้เนี่ยค่ะ
อ๋อล่าสัตว์เหรอไปล่าสัตว์เหรอ เฮ้ย
นั่นแหละ ใหญ่
อ๋อไปล่าสัตว์บนเขาแล้วฝึกความแข็งแกร่งเหรอ ทดสอบความแข็งแกร่งทุกคน อ๋อหนึ่งคนต้องมีได้หนึ่งคนเป็นราชา หรือเปล่า
สุดเหลือ มองพลู น้ำมันนั่นแหละ
ว้า ฮ่า ว้า
โอ้ คนเขาสื่อถึงว่าเขาเป็น
เหลียงคือบ่ควายต้องโยนะเยอะ
แบบว่าคนเดียวเหมือนว่าเขาแข่งขันกันนะแข่งขันกันขึ้นเขาล่าสัตว์เนี่ยใครล่าสัตว์ได้ดีแล้วก็ได้ตัวใหญ่เนี่ยเป็นที่หนึ่งนะทุกคนนะก็คือเขาได้เป็นผู้ครองปกครองเพราะว่าเขาล่าสัตว์ได้
เยอะเสียเอ
ตัวใหญ่สุดทุกคนแล้วก็ใช้เวลาดีสุดทุกคนเก่งมาก
โอ้
สุดยอด น้ำมันมองเอาปะน้ำมองพี่เอามารู้อ่ะ อ้าวคนป้าสอนหน่อยสอนหน่อย
มาลู่อยู่สิ อยู่ได้อยู่พลูนะอังคือ ถ้าอันนาได้เอ เนอะ ควายนั่นแหละควายนั่นแหละ
ว้า
ป้าตบมือสุดยอดตบมือ
อยู่มาควายอ่ะพะเละพะเละ อยู่เยอะอยู่เยอะเยอะเยอะ นั่นแหละนั่นแหละ
ทำท่าให้ถูกเอาหมอพี่ยีหมอพี่เบอร์เบอร์เบอร์
โยเมีย เมีย อยู่มาควายอ่ะอยู่โอเคขี้อยู่มาควาย
ว้า
หมอซี่ก็มา
มาซี่ละ
ให้ผม
น้ำมาบ้ายะ
เนี่ยคนป่า
เมเอเหนือข้างนะ
เนี่ยฮู้
ควาย
นี่คือวิธีการโยนหอกทุกคน เก่งมาก ยอดคนป่า ยอดเลย เฮ้ยใจอะใจอะ
อย่าใจเอะ
ใจอะ
อย่าใจละอย่าไม่ช่องกะลีแอะนะ
ไข่เบอร์เบอร์เบอร์อยู่ ช่างกะลี
นั่นแหละ
คนป้าเดี๋ยวผมแป๊บนึงกลับนะคนป้าโอ้ กลับแล้วเพราะว่านี่ฝนเริ่มหยุดละ คนป้าเนาะไปถ้ำเปล่าไปถ้ำเปล่าคนป้าไปถ้ำเปล่า อ๋อจะลงมาที่นี่ก่อนจะพาลูกมาเหรอ อ๋อพาลูกมานี่พาลูกมานี่ทุกคนนะเขาจะพาเออ
เอาไก โอ้ในพอ
โอเคพี่เดี๋ยวผมมาถ่ายงานจะมาโอ้ยเยอะอย่างมาถ่ายงานเยอะอะ
ยมาลีอังคือยูสุ
อ๋ออยู่ทางขึ้นสู่เดี๋ยวผมต้องกลับไปส่งน้องทุกคนเพราะน้องก็บอกจะกลับไปหาเพื่อนทุกคน
เออ
โอเคพี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะแล้วก็เราจะคอยอัปเดตความเป็นอยู่ของคนป่าที่เราสร้างบ้านให้เขาแล้วก็ได้ให้ยังไงก็
ไม่ไทย
พบกันคลิปหน้าทุกคนก็คลิปนี้ก็
โอ้มา
ถือว่าเราได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ เข้าสมาชิกเขาแล้วทุกคนเขาแบบเอา สีแล้วเป็นพวกดินนะทุกคนเอามาเขียนหน้าเราสองคนนะน้องคนนี้ก็โดนเหมือนกันทุกคนโอเคพี่ไว้พบกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมคว้าสวัสดีครับเสีย
ก็คนแรกยังไม่ช่องกะลิ
คนโมโย โยสวัสดีครับพี่สวัสดีโมคนป่าดิ
ยังไม่ช่องกะลิ
สวัสดีครับ
มัน
ทุกคนโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายคนป่าบ๊ายบาย